ามารถที่จะทลาย กลุ่มกระบวนการนี้มาจนถึงบัดนี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะสอบถามอะไรไหมครับ ครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ เป็นการแถลงข่าวที่ ราบเรียบมากเลย ดุด้วยรับยามาจุดไว้ที่พักยาตรงนี้ พักยาที่พื้นที่อื่นด้วยแต่เป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกัน ครับ
หัวโจกของเครือข่ายนี้คือใครครับ
เอ่อขออนุญาตเรื่องนี้คงเปิดเผยต่อสื่อมวลชนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางการสืบสวนและสอบสวน นะครับแต่ว่าอยากให้เห็นภาพว่าตั้งแต่มิถุนายนมาจนถึงมิถุนายนปีหกหกจนถึงหกเจ็ด หนึ่งปีเต็มเนี่ย เครือข่ายนี้เนี่ยถูกถูกติดตามขยายผลโดยนครบาลมาตลอด ดังนั้นตัวละครที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย จากที่ เอ่อเราทำมาหนึ่งปีเต็มนะครับ เราได้ผู้ต้องหามาหลายรายออกหมายจับก็เยอะนะครับ ยาบ้านี่ก็ ถึงกับเกือบสามสิบล้านเม็ดแล้ว เฉพาะเครือข่ายนี้ ไล่มาเรื่อยนะครับ มียาเสพติดประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนยาไอซ์คีตามีน ก็ได้หลายกิโลนะครับ พิสูจน์ทราบได้ว่าเครือข่ายนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวที่ขยายผลได้ถึง ห้า กลุ่มด้วยกัน จนได้ยินอะไรนะ
เห็นว่าเนี่ยชุดจับกุมชุดเนี้ยครับมีการ
เฝ้ามาสองเดือนแล้วใช่ครับ
ใช่ครับ ทำไมถึงเอ่อมีการสำรวจเส้นทางผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนหรือเปล่าครับทำไมห้าหกคน
การทำงานต้องผมผมชื่นชมเพราะว่าเป็นการเฝ้าติดตามแล้วก็ สืบสวนมา อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอะไรผิดพลาดเนื่องจากว่า พื้นที่ที่เราเข้าปฏิบัติการเป็นพื้นที่จำกัด กลุ่มกลุ่มผู้กระทำผิด มีความระวังตัวสูงมาก แล้วการที่เราเข้าไปเนี่ย เนื่องจากเขาระวังตัวจะทำให้ ปัญหาที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการเข้า ปฏิบัติการจับกุมเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ ถ้า เจ้าหน้าที่ของสืบนครบาลหก ไม่มีการ เก็บข้อมูล สืบสวนเส้นทางต่างๆวันนี้ที่ปรากฏต่อหน้าของสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยผมว่าไม่ได้ขนาดนี้แน่ อาจจะได้แค่เพียงหลัก สิบเม็ดร้อยเม็ดก็ได้เนื่องจากเขาระวังตัวสูงมาก นี่มาครับ
ยาเสพติดของกลางที่มาจาก ชายแดนมาจากต่างประเทศต้องลำเลียงมายังไงครับ
เรื่องนี้เป็นการสืบสวนที่มีการลำเลียงมาจากแนวชายแดนอยู่แล้วครับ แล้วก็เราก็เอาข้อมูลเนี้ย ให้กับทางบชปส แล้วก็ประสานปปส เพื่อการวางแผนและวิเคราะห์ ในเรื่องเส้นทางที่จะต้องเปิดปฏิบัติการ ในด้านการข่าวต่อไปครับ
เออ
โกดังครับที่ของกลางที่ยึดไว้
หมายถึงว่าของนี้อยู่ในไหนอะเหรอครับ
ท่านฮะ จากพฤติกรรมเนี่ยในจากการแถลงข่าวครับว่ากลุ่มเด็กพวกนี้เอารถไปแต่งรถกันอย่างรถเครื่องวิ่ง แล้วก็มีการเล่นพนันกัน มูลค่าการพนันเป็นหลักหลักล้านบาท
เดี๋ยวให้ผู้การของผมตอบก็ได้
ตัวเจ้าของสนามนี้มีความผิด พูดให้การแข่งขันเดิมพัน
อ่าเท่าที่ทราบก็คือไอ้สนามเนี่ยเป็นสนามที่ มีแบบถูกต้องครับที่มีการแข่งกันไม่ใช่เป็นการแข่งตามท้องถนน
แล้วมีเปิดรับรู้เห็นไหมว่ามีการวางเดิมพันพนัน
จนทราบอย่างนี้ครับ เกินท่านรักษาการผบตรมอบหมายให้ผมรับผิดชอบในส่วนของขับรถประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับ เตือนนี่ต้องเตือนแน่ครับแล้วก็เตือนทั้งเขตก็หลายเขตครับมีการจับกุม นะครับเด็กเยาวชนนะครับก็นำส่งศาลนำส่งศาลเด็กอะไรไปตามข้อหาเด็กนะครับตามกฎหมายของเด็กนะครับมีการดำเนินคดีกับผู้ปกครองนะครับก็มีการดำเนินคดีแล้วมีการยึดรถนะครับก็ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมาตรการการเตือนหรือการปราม ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนแหละครับ อันความปลอดภัยก็เดี๋ยวดูเราก็ออกหมายจับต่ออีกคดีหนึ่งอีกข้อหาหนึ่ง นะก็เรียนไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราอยากให้ท่านดูแลเยาวชนนะครับอยากให้ท่านดูแลลูกหลาน นะครับแล้วก็ตำรวจก็ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นในส่วนนี้พี่น้องสื่อมวลชนคงทราบครับผมก็เลยอาศัยเวทีนี้นะประชาสัมพันธ์ด้วยเลยนะครับในการดูแลเยาวชนที่มาขับรถในทางนะครับขอบคุณมากครับ
ลักษณะของ ยาบ้าที่อยู่ใน ห่อ มีซิปล็อก แล้วก็ซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับออกเป็นสีชมพูเล็กๆ เดี๋ยวนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านครับขออนุญาตมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับมันย้อนแสง
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
ท่านท่านมายืนด้านนี้
นี่ดูไหมดูไหม
ครับครับ น้องน้องอย่าไปอยู่นะ
ก็จะเห็นว่าเป็น ลักษณะเม็ดเล็กสีชมพูนะครับ แล้วถ้าอยู่ใกล้ๆจะได้กลิ่นหอมมาก อันนี้อยากจะ เตือน พี่น้องประชาชนว่า มันเป็น ตัวที่อันตรายมาก คนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการเหล่านี้ก็ขอให้ ให้เลิกเสียนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็คงจะต้อง ปฏิบัติการเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับไป เดี๋ยวก็ไปดูของกลางกันนะครับ แข่งหน้ามาหลายสนาม เรื่องสนาม เดี๋ยวเราก็ต้องมีการตรวจสอบใช่ไหมครับต้องมีการตรวจสอบเพราะว่า
แข่งแข่งที่คลองห้า
คงจะ รัฐโอเคเรียกแบบนั้น เราคงไปต้องไปตรวจสอบถึงการอนุญาตแล้วก็การจัดการแข่งขันด้วย สนามอยู่ไหน
คลองห้า เห็นเห็นที่ลงเป็นคลองห้า
ของห้าปทุม หมดเลยใช่ไหมนี่ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ด้านนู้นรวมแล้วสิบเจ็ดคัน รถยนต์นี่ก็ในที่เกิดเหตุ แล้วก็จากการสืบสวนเนี่ยทราบว่าเป็นรถที่ใช้นำด้วย กุยทางด้วย ใส่ยาด้วยนะครับก็เลยต้องตรวจยึดหมด ก็ใครคิดว่าเป็นเจ้าของก็มาแสดงตัว แสดงตัวกับเราได้
รถที่เป็นเป็นรถไม่มีทะเบียนด้วยเหรอครับ ก็ก็ก็ไปตรวจสอบไปแล้วครับบาง
เอ่อ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะว่าจากพฤติกรรมเนี่ย ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผู้บัญชาการอยู่แล้ว คือต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลเนื่องจากว่าเรือเนี่ยเป็นเรือของกลาง ในความผิดเรื่อง น้ำมันนะครับ เมื่อของกลางหายไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ดังนั้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงต้องต้องเกิดขึ้น ว่าใครมีส่วนบกพร่องไหม เลินเล่อไหมหรือมีส่วนที่ไปได้รับประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ ว่าอยู่กัมพูชาเหมือนที่สื่อได้ยินนะครับ ก็ต้องเรียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แล้วก็การประสานงานณขณะนี้นะครับ
เออคือเรือเรือพวกนี้ครับเขาเป็นเรือเถื่อนเขาสามารถที่จะเข้าออกน่านน้ำกัมพูชากับไทยได้ได้ได้โดยที่ไม่ผ่านการตรวจ ของตำรวจกัมพูชาเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนนะครับในเรื่องของการเดินเรือ นะฮะแล้วก็ได้ข้อมูลยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขอตรวจสอบให้ถูกต้องและชัดเจนก่อนว่าเรือเนี่ยสามารถที่จะเดินเรือออกน่านน้ำไทยและไปเข้ากัมพูชาได้หรือไม่อย่างไร ซึ่งปกติก็ไม่เคยเห็นแบบนั้น
เรื่องนี้เอ่อท่านอาจจะได้แจ้งทางนายกท่านนายกหรือยังครับ
เอ่อทราบแล้วครับทราบรายงานแล้วครับเราก็อยู่ระหว่างการสืบสวน หาเรือ เรื่องตัวผู้ทำผิดก็มาส่วนหนึ่งในเรื่องการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนายใดเข้าไป มีส่วนรู้เห็นก็คงต้องดำเนินทั้งอาญาและวินัยด้วยครับ
รวมถามนะครับเรื่องนี้มันอาจจะทำให้ส่งส่งเสียผมมีผลกระทบในด้านภาพลักษณ์ของตำรวจไหมการที่ปล่อยเรือให้ผ่านไป
ตอนนี้ผลการตรวจสอบยังไม่ออกมานะครับก็เป็นเป็นความคิดเป็นความคิดของหลายๆคนที่อาจจะมองว่าตำรวจ ไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เราอยากจะให้มองมองมองภาพว่า ตำรวจก็อาจจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าผลตรวจสอบออกมาเช่นไร เราก็มาดูกันว่า มีส่วนเกี่ยวข้องไหม ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องเราดำเนินการทั้งอาญาและวินัยนะครับแต่ถ้าจะเป็นเรื่องการทำลายความเชื่อมั่นอย่างไรเนี่ยตอนนี้ผลมันยังไม่ ต้องขอให้ ให้กับให้ผลมันออกมาแล้วดูว่าเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ย ผมก็ไม่อยากใช้คำว่าให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ แต่ขณะนี้ตำรวจก็ต้องถูกกล่าวหาแหละว่ามีส่วนหรือไม่ซึ่งยังเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ครับแล้วอย่างนี้จะมีวิธีการกู้ศรัทธาของประชาชนกลับขึ้นมายังไงบ้างครับ
การทำงานเรานี่แหละครับ ผม มารักษาการเนี่ยตอนนี้เรากำลังเดินหน้าในเรื่องการปราบปราม ความผิดที่เป็นเรื่องกระทบต่อความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิต ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ให้เขารู้สึกว่าเราเราทำงานเพื่อเขาจริงๆนะครับแต่ส่วนที่ใครว่า เราจะดำเนินการ ขั้นเด็ดขาด ทั้งวินัยและอาญาแน่นอนนะครับแน่นอนดังนั้น การที่เราจะทำให้ เกิดศรัทธาและความเชื่อมั่น ในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงบัดนี้เนี่ย ผมยืนยันว่าเราต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมให้สัญญาว่าในขณะที่ทำหน้าที่รักษาการก็จะนำพาตำรวจไปในทิศทางที่ถูกที่ควร แล้วก็ทำเพื่อ ดูแลพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับความผิดอะไรที่เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี เราต้องเพิ่มความเข้ม จริงๆผลงานการปฏิบัติเนี่ยต้องต้องต้องบอกว่า ดีขึ้น มากถึงเป็นหลักร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยด้วยนะครับแต่จะทำยังไงให้เป็นที่ประจักษ์ ต่อความรู้สึกและสายตาของทุกคนให้ได้และรับรู้ได้นะครับซึ่งในแนวเรื่องยาเสพติดเนี่ย เมื่อสักครู่ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผู้ช่วยสำราญ ว่าในในแนวความคิดที่ผมจะ ดำเนินการต่อผู้ค้ารายย่อยที่เรามีข้อมูลอยู่เราจะทำอย่างไร ในช่วงสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับนะครับ โอเคนะครับครับขอบคุณครับ